ยังไงคะพี่
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พี่ได้ไปดูคอนเสิร์ตแดนบีมา
อุ๊ย เหรอเป็นไงบ้างอะ?
บอกเลยคุณผู้ชม เอฟ ซี แน่นนะคะ แขกรับเชิญเพียบเลย
อืม
พี่พอลล่าเทเลอร์นะมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยนะ
ค่ะ โอ๊ยสาวสวยของเรา
อ๋อมีคุณวีวิวเลตมีพี่โตนะคะ แล้วก็มีดารามากมายบอกเลยนะคะ
อ้อ
ถึงทั้งคู่จะเป็น daddy แล้วนะคะ แต่ว่าความเข้ม
ความแซ่บเหรอ?
ความซิกแพคความแบบว่าแดนสะบัดคุณผู้ชม
โอ้โฮ
มันแซ่บจริงๆ จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันอยากจะเป็นสายน้ำค่ะ
โอ้โฮ ลายซิกแพกแน่นมาก
อ๋อ โดนพี่แดนพี่บีมทุบกันเข้าไปเลยนะคะโอ้โหเต้นแบบแดนสะบัดบอกเลยเขาเดือดจริงๆนะคะ
โอ้โฮ
สมแล้วที่ทั้งคู่พยายามฟิตหุ่นอุ่นร่างทองมาครึ่งค่อนปีค่ะ
อืม
งานนี้บอกเลย เอฟ ซี แดนบีมเขาเหนียวแน่นสุดๆนะคะ มาเชียร์เต็ม Impact Arena เมืองทองธานี ที่สำคัญนะคะสองหนุ่มสุดฮอตก็เซอร์ไพรส์แฟนๆแบบเต็มพิกัดเปิดผากเปิดฉากมากับเพลงนี้เลย
โอ้โฮ นี่
Call Me Daddy อ๋อยกเอวซะแบบโอ้ยคุณผู้ชมนะคะ
อา
เป็นคุณพ่อลูกแฝดทั้งคู่นะคะ
เลิศ
ก่อนจะลงจากเวทีนะคะ เดินมาหาแฟนๆทักทายกันแบบว่าใกล้ชิดถึงเนื้อถึงตัว
โอ้น่ารัก
กรี๊ดเลยฉันเสียดายฉันอยู่ด้านหลังไม่ถึง
เนี่ยเธออะพลาดแล้ว
หลังจากนั้นนะคะ แขกรับเชิญสลับสับเปลี่ยนมาสร้างสีสันกันเพียบค่ะใน part ของศิลปินก็มีพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าจะเป็นทีมนี้เลยแสบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าพี่แดนเคยเล่นไง
อืม เออ
รุงรงโกตีนะคะ
ภาพยนตร์ในตำนาน
และเซอร์ไพรส์สุดคุณเจนนี่เจนนี่เจนนี่ปานาน
เออ
รวมไปถึง part แห่งความซึ้งใจนะคะเมื่อทั้งทั้งสองครอบครัวนะคะนี่นะคะ คุณแพตตี้และหมามีออยก็อุ้มลูกๆขึ้นมาคุณผู้ชมนะคะ และที่สำคัญค่ะมีคุณพ่อพี่บิ๊ก ดี ทู บี ด้วยนะคะเป็นการระลึกถึงภาพวันวานนะคะ
อืม
แล้วก็ย้ำชัดว่าพี่แดนพี่บีมไม่เคยลืมพี่บิ๊กเลยเรียกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ครบรสแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนๆ ดี ทู บี ในช่วงส่งท้ายปลายปีกันแบบว่าสุดยอดจริงๆนี่ แขกรับเชิญเพียบเลยจ้า
แหม สุดยอดเลย ล หลายคนบอกว่าอุ๊ยไปดูคอนเสิร์ตสะบัดจนปลายผมเสียเลย
อืมนี่คนนี้วีวเลต โอ้ยนั่นสิ
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะ ใครปลายผมเสีย
ค่ะ
ใครผมขาดหลุดร่วงมาทางนี้เรามีทางแก้ปัญหานะคะ
อืม
ไปฟังเคล็ดลับดี ๆ ใช่ไหมจ๊ะเชอรี่